Sizzler Central Eastville ได้ยินมาว่ามีสลัดบาร์พรีเมียม ชีส toast ไม่อั้น แพนเค้กหอมๆ ส้มตำ พาสต้า นาโช ชา กาแฟ ไปดูรายละเอียดกัน ทั้งหมดนี้ 249 จะคุ้มไหม สลัดบาร์แบบพรีเมียมมี 2 สาขาที่ Central Eastville และที่อารี วันนี้เรามา Central Eastville ขึ้นไปชั้น 2 จะเจอที่นี่เลยค่ะ Sizzler ไปดูเมนูอาหารกัน ถ้าสลัดบาร์อย่างเดียวรวมเครื่องดื่ม 249 ราคานี้ถึง 31 มกราคม 2569 ซึ่งถ้าเป็นสาขาอื่นๆในกรุงเทพ ตอนนี้สลัดบาร์ไม่มีเครื่องดื่มของน้อยกว่านี้ ราคาอยู่ที่ 199 ภารกิจหลักส่วนตัวของเราในวันนี้ คือดูว่าราคาที่เพิ่มอีก 50 บาท และการเดินทางที่ไกลขึ้นมาถึง Central Eastville จะคุ้มไหม จากที่สังเกตราคาอาหารจะมากกว่าสาขาทั่วๆไปนิดหน่อย เรามาวันธรรมดาแต่เป็นช่วงเที่ยง บอกได้เลยว่า คนเต็มร้าน มีคิวต่อยาวไปนู่น เราเลยไม่ได้ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะคะ มาดูลายสลัดบาร์กันค่ะ สลัดบาร์ส่วนใหญ่ อาหารคล้ายๆสาขาปกติ แต่ก็จะมีหลายรายการที่เพิ่มขึ้นมา อาหารที่เพิ่มขึ้น สรุปให้ดูตอนท้ายนะคะ ข้อดีอย่างหนึ่งที่มาช่วงคนเยอะๆ คืออาหารเต็ม พนักงานดูแลรายอาหารดีมาก เติมอาหารตลอด อาหารดูสด ใหม่ สะอาด น่าทาน โซนน้ำสลัด มีให้เลือกหลายอย่าง ผลไม้ มีให้เลือกพอกับสาขาปกติ ซุป มีให้เลือก 5 อย่าง เริ่มจากซุปผัก ซุปครีมเห็ด คล้ายๆสาขาปกติ ซึ่งในแต่ละสาขา ซุปครีมเห็ดก็รสชาติไม่เหมือนกันอยู่แล้ว วันนี้เราเจอว่า รสจางๆ พอเติมชีสเข้าไป พริกไทยอีกหน่อย ก็ได้รสชาติที่คุ้นเคยค่ะ ซุปหัวหอม ซุปนี้เข้าไม่ถึงจริงๆค่ะ เปรี้ยวนำ รสอื่นจืดๆ ขอผ่านค่ะ ซุปทรัฟเฟิล วันนี้ เค็มนำ เค็มตาม และยังเค็มอยู่ แต่หอมดีค่ะ ซุปต้มยำ รสชาติเดียวกับสาขาอื่นๆค่ะ เยลลี่ มูสช็อกโกแลต ขนมหวาน เหมือนสาขาอื่นๆค่ะ มีขนมปัง soft roll พร้อมเตาอบ Salsa station ข้าวเกรียบ ขนมปังกรอบ ยังอยู่ครบ เสริมด้วยนาโช ทานคู่กับมะเขือเทศซาลซ่า อะโวคาโดซาลซ่า ทำออกมา อร่อยค่ะ กรอบ เปรี้ยว หอม มัน สุขภาพ ซุ้มข้างๆกัน ได้ยินเสียงอยู่แว่วๆ ส้มตำ เป็นส้มตำไทย ตัดเลี่ยนได้ดีค่ะ หันหลังไปเป็นโซนพาสต้า มีเส้นให้เลือก 3 แบบ ซอสก็มีให้เลือกหลายอย่าง เริ่มจากซอสมะเขือเทศ ซอสทูน่า และซอสคาโบนาร่า มีเคล็ดลับความอร่อยที่เขาแนะนำตั้งไว้ค่ะ เราลองทำตามกันดู เริ่มจากเลือกเส้นมาลวก 10 วินาที เพสโต้ซอส ครึ่งช้อน ซอสคาโบนาร่า ครึ่งกระบวย และเดินไปที่บาร์สลัด เติมเบคอน พาเมซานชีส จะได้แบบนี้ จะบอกว่าอร่อยมาก ยกให้เป็นจานที่ชอบสุดในวันนี้ ทำตามที่เขาบอกได้เลยค่ะ ชีส toast และแพนเค้ก ปกติชีส toast จะได้แค่คนละ1อัน แต่อันนี้ไม่อั้น ชิมแล้วรู้สึกว่าชีส toast ไม่กรอบเท่าปกติ น่าจะเป็นเพราะว่าคนหยิบเรื่อยๆ ปริมาณคนเยอะ หยิบเยอะ ทำไม่ค่อยทันค่ะ แพนเค้กทำใหม่ๆทุกชิ้น หอม นุ่ม มีซอสให้ราด ดีค่ะ เครื่องดื่มก็มีให้เลือกเยอะ ทั้งอัญชันมะนาว เก๊กฮวย น้ำฟิวชั่น สลัดชี่โค้ก สลัดชี่ชาไทย กาแฟ วันนี้เราเลือกอเมริกาโน่ร้อน ไอศครีมโยเกิร์ตก็ยังมีอยู่นะคะ เราสั่งอาหารจานหลัก จานแรก สเต็กไก่ 299 ราคานี้รวมสลัดแล้วนะคะ อีกจาน fish and chips 299 เช่นเดียวกัน ต่อไปจะเป็นอาหารที่เพิ่มขึ้นจากสาขาปกติ เริ่มจากผักสด มีผักแปลกๆ อีกหลายชนิด เห็ดย่าง หัวหอมย่าง เบบี้แครอท fruit salad เผือกหอม มันม่วง ผักเคล ถั่วลูกไก่ ต้นอ่อนผักบุ้ง อันนี้เราไม่เคยกินจริงๆค่ะ ชิมแล้วแยกไม่ออกระหว่างต้นอ่อนทานตะวัน แห้ว แอปเปิ้ล ผักดอง น้ำสลัดบลูชีส เห็นเจ้านี่แล้วน้ำตาจะไหล เคยอยู่ในซิสเลอร์ทุกสาขา อยู่ดีถูกถอดออกไป หอม มัน ชอบมาก กรีกโยเกิร์ต ซอสกระเทียม น้ำอัดลม น้ำสมุนไพร สลัดชี่ชาไทย สลัดชี่โค้ก กาแฟ พาสต้า ชีสโทสต์ไม่อั้น แพนเค้ก ขนมปัง soft roll นาโช ส้มตำ ซุปทรัฟเฟิล เรานำอาหารจานหลักกลับบ้านหนึ่งอย่าง คิดค่าแพ็ค 20 บาท ถ้าไม่รวมค่าแพ็คกลับบ้าน ตกคนละ 299 ได้อาหารจานหลักหนึ่งอย่าง ถ้ากินแต่สลัด 249 เน็ตค่ะ โดยรวมกับราคาที่เพิ่มขึ้น 50 บาท นั่งทานไม่จำกัดเวลา ได้อาหารประมาณนี้ เครื่องดื่มอย่างนี้ เรียกได้ว่าคุ้มมาก ถ้ามีสาขาใกล้ๆบ้าน คงเป็นร้านประจำ LengWaDee